สวัสดีครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามของเส้นเชื่อมตัด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะพานก็คือเป็นเส้นเชื่อม ที่ลบออกจากกราฟแล้วทำให้ component ของกราฟที่ได้ มีจำนวนมากกว่า component ของกราฟเดิมนะครับ ถ้า กราฟเดิมของเราเป็นกราฟเชื่อมโยงการลบเส้นเชื่อมตัดออกจะทำให้ได้กราฟไม่เชื่อมโยง จากนั้นเราได้เรียนรู้ ความรู้เกี่ยวกับเส้นเชื่อมตัดนะครับ ก็คือ ข้อ 1 ถ้า E นะครับเป็นเส้นเชื่อมตัดที่มีจุดปลายคือ U และ V นะครับ เราตัด G ลบ E ทิ้ง เราตัด E ทิ้งจาก G นะครับ มันจะไม่มีวิถีจาก U ไป V ตัวนี้บอกว่าเราเช็คแค่จุดปลายก็พอว่าจากเดิมที่มันเคยไปหากันได้ มันไปหากันได้ไหม ถ้าไปหากันไม่ได้ แสดงว่า เส้นเชื่อมนั้นเป็นเส้นเชื่อมตัดนะครับ ถ้า U กับ V ยังไปหากันได้อยู่เส้นเชื่อมนั้นไม่ใช่เส้นเชื่อมตัด แล้วเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเส้นเชื่อมตัด กับวงนะครับ โดยทฤษฎีบท นี้บอกว่า E เป็นเส้นเชื่อมตัดของ G ก็ต่อเมื่อ E ไม่เป็นเส้นเชื่อมของวงที่อยู่ใน G นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะนำความรู้นี้นำมาเชื่อมโยงกับกราฟต้นไม้ ทบทวนนะครับ ป่าคือกราฟที่ไม่มีวงนะครับ ต้นไม้คือกราฟเชื่อมโยงที่ไม่มีวง เราจะดูความสัมพันธ์แรก นะครับ บอกว่า G ไม่มีวงนะครับ ก็ต่อเมื่อ เส้นเชื่อมแต่ละเส้นเส้นเชื่อมเป็นเส้นเชื่อมตัด ซึ่ง ประโยคที่ว่า G ไม่มีวงนะครับ เราสามารถกล่าวตามนิยามว่า G เป็น กราฟ forest ก็ได้นะครับ G เป็นป่า ก็ต่อเมื่อเส้นเชื่อมแต่ละเส้นเชื่อมเป็นเส้นเชื่อมตัด ตัวนี้เราจะใช้ ความรู้จากทฤษฎีบทที่ผ่านมาอย่างง่ายเลยนะครับ ให้ G ไม่มีวงนะครับ ดังนั้นเส้นเชื่อมใด ๆ ใน G จึงไม่อยู่ในวง พอมันไม่อยู่ในวงนะครับ มันก็จะเป็นเส้นเชื่อมตัด นะครับ ถัดไปนะครับ ขากลับจะพิสูจน์โดยการแย้งสลับที่นะครับ contra positive เราพิสูจน์ Q ตัวนี้เป็น Q P นะครับ เราจะพิสูจน์ Q แล้ว P โดยการใช้ contrapositive ก็คือจะแสดงว่า not P แล้ว not Q นะครับ not P ก็คือ G มีวงนะครับ G มีวง พอมีวงปุ๊บนะครับ จะได้ว่าเส้นเชื่อมในวงนั้นจะไม่ใช่เส้นเชื่อมตัดจาก 2.2.3 อีกเช่นกันนะครับ พอมันมีอย่างน้อยหนึ่งเส้นที่ไม่ใช่เส้นเชื่อมตัด เราก็จะได้ not Q นะครับ ที่บอกว่า Q นี่คือทุกเส้นนะครับ เป็นเส้นเชื่อมตัด not Q ก็คือมีบางเส้นที่ไม่ใช่เส้นเชื่อมตัด คราวนี้ขอไข่บ้างนะครับ การพิสูจน์ขอไข่ จริงๆแล้วก็ได้มาจากข้อความกอไก่เลยก็คือว่าขาไปนะครับ G เป็นกราฟต้นไม้นะครับ ตอนนี้แต่ว่ากอไก่นี่ G ไม่มีวงนะครับ ถ้าเราบวกเชื่อมโยงมันก็จะเป็นกราฟต้นไม้นะครับ ขากลับก็จะได้ว่าไม่ใช่ขากลับอีกฟากหนึ่งนะครับ จะได้ว่าเส้นเชื่อมแต่ละเส้นเส้นเชื่อมเป็นเส้นเชื่อมตัด แล้วก็จากข้อกำหนดว่าเป็นกราฟเชื่อมโยงฝั่งนี้ก็จะได้ว่าบวกเป็นกราฟเชื่อมโยงเช่นกันนะครับ ขากลับก็เช่นเดียวกันนะครับ พอมันกำหนดกราฟเชื่อมโยงเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ว่าไม่มีวงเส้นเชื่อมแต่ละเส้นเส้นเชื่อมเป็นเส้นเชื่อมตัดเราก็จะได้ว่าไม่มีวงนะครับ ไม่มีวงจากข้อนี้นะครับ แล้วก็บวกกับกราฟเชื่อมโยงเข้าไปนะครับ ไม่มีวงและเป็นกราฟเชื่อมโยงก็คือกราฟต้นไม้นั่นเองนะครับ ก็คือบทแทรกขอไข่นี่ได้อย่างเร็วนะครับ มาจากกอไก่บวกความเป็นกราฟเชื่อมโยงให้มันนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราทราบ เกี่ยวกับกราฟต้นไม้นะครับ ก็คือว่ากราฟต้นไม้นี้มันเป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ แต่ว่ามันมีความเปราะบางมากก็คือว่าเส้นเชื่อมแต่ละเส้นเชื่อมของมันนี่ตัดเส้นใดเส้นหนึ่งออก ไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้กราฟมันไม่เชื่อมโยง ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า กราฟต้นไม้เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ ที่เปราะบางที่สุด เพราะว่า ขาดเส้นไหนไม่ได้เลย หลายปีมาแล้วนะครับ เคยมีนักศึกษา ของผมไม่ทราบว่าอินจากเรื่องกราฟต้นไม้ยังไงไม่ทราบโพสต์ status ใน Facebook นะครับ เขียนไปว่ากราฟต้นไม้นะครับ เป็นกราฟเชื่อมโยงที่เปราะบางที่สุด หัวใจของฉันก็เช่นกัน อะไรประมาณนี้เนาะ ก็กลับมาสู่ความรู้นะครับ ก็คือว่า ในการพิสูจน์นะครับกอไก่นี้นะครับ จริงๆเราสามารถที่จะพิสูจน์ผ่าน characterization อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าในกราฟต้นไม้นะครับ ในกราฟต้นไม้นี่ มันจะมีวิถี UV ใดๆจะมีวิถี UV เพียงวิถีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องการที่จะให้เห็นความเชื่อมโยงกับวงนะครับ คราวนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเส้นเชื่อมตัด เพิ่มมานะครับ ตอนนี้เรา เคยพิสูจน์ไปแล้วว่าจำนวนเส้นเชื่อมของกราฟต้นไม้จะเท่ากับ จำนวนจุดยอดลบออกด้วย1นะครับ เช่นกราฟนี้นะครับ มี4จุดยอดมี3เส้นนะครับ4ลบ1เท่ากับ3ทีนี้ แต่ไม่ได้บอกว่ากราฟที่มีจำนวนเส้นเชื่อมในลักษณะนี้จะเป็นกราฟต้นไม้เท่านั้นนะครับ เช่น K1 สมมติว่าผมบอกว่าเป็น K1 บวกกับ C3 ตัวนี้สังเกตว่า มี4จุดเหมือนกัน มี4จุดเหมือนกับกราฟสีเขียวนะครับ มี3เส้นเหมือนกับกราฟสีเขียว ดังนั้นในการที่เราบอกว่า มันมีจำนวนเส้นเชื่อมเท่ากับ จำนวนจุดยอดลบออกด้วย1ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกราฟต้นไม้ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราพิจารณาเฉพาะกราฟเชื่อมโยงนะครับ เราจะได้ว่า ถ้ากราฟเชื่อมโยงมีจำนวนเส้นเชื่อม n ลบ1เส้นนะครับ มันจะเป็นกราฟต้นไม้เท่านั้น แต่ตัวนี้ไม่เชื่อมโยงก็เลยไม่อยู่ในขอบเขต ที่เรากำลัง ดูนะครับ เกี่ยวกับจำนวนเส้นเชื่อม ตัวนี้บอกว่าในบรรดากราฟเชื่อมโยงนะครับ G เป็นกราฟต้นไม้ก็ต่อเมื่อจำนวนเส้นเชื่อมของ G เท่ากับจำนวนจุดยอดลบออกด้วย 1 ซึ่งขาไปเราได้พิสูจน์แล้วนะครับ คราวนี้ขากลับตัวนี้ เป็นการพิสูจน์นะครับที่ตอนที่ ผมเรียนและเห็นการพิสูจน์นี้ ครั้งแรกนะครับ ผมชอบมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการพิสูจน์นี้เป็นอย่างไรนะครับ ให้ G เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ มีจุดยอด n จุด มีเส้นเชื่อม n ลบ1เส้นนะครับ เราจะแสดงว่า G เป็นกราฟต้นไม้นะครับ ตอนนี้เป็นกราฟเชื่อมโยงและ จะเป็นกราฟต้นไม้ได้ก็จะต้องพิสูจน์ว่า ไม่มีวง เราจะตั้งข้อสมมุติในทางตรงกันข้ามว่า G มีวงนะครับ ทีนี้กระบวนการของ การพิสูจน์นี้ จะเป็นเช่นนี้ครับ ก็คือบอกว่า ถ้ามันมีวงนะครับ เราจะเลือกลบเส้นเชื่อม1เส้นออกจากวงนะครับ ถ้าเราดู วงนี้นะครับ เราลบ1เส้นเชื่อมออกเส้นเชื่อมไหน ไหนก็ได้ ตัวนี้วงมันจะหายไป แต่นะครับ แต่เส้นเชื่อมนี้มันอยู่บนวงการที่เราลบมันออก มันไม่เป็นเส้นเชื่อมตัด นะครับ การอยู่บนวงแสดงว่ามันไม่เป็นเส้นเชื่อมตัด การลบออกนะครับ กราฟก็ยังเชื่อมโยงอยู่เช่นเดิม ตัวนี้ใช้ความรู้ที่ ผ่านมา ถ้ามันจะมีวงอีก สมมติว่าผมดูวงนี้นะครับ เลือกลบหนึ่งเส้นออกจะวงเส้นนี้เส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะครับ ลบออกสักเส้นหนึ่ง นะครับ กระบวนการนี้ก็ยังทำให้เกิดกราฟเชื่อมโยงอยู่ เพราะว่าเส้นที่ลบออกอยู่บนวงไม่เป็นเส้นเชื่อมตัด ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ากราฟของเรามี จำนวนเส้นเชื่อมจำกัด มันก็จะได้จำนวน วงจำกัดด้วยนะครับ ในการที่ลบออกเรื่อยๆ สุดท้ายวงมันก็จะหมดไป แต่จากกระบวนการทุกครั้งที่ลบกราฟของเรายังเป็นกราฟเชื่อมโยงอยู่นะครับ ดังนั้นกระบวนการนี้ทำเสร็จแล้ว เราได้กราฟเชื่อมโยงนะครับ เราได้กราฟเชื่อมโยงที่ไม่มีวง นะครับ จุดยอดไม่หายนะครับ มันยังมี n จุด เท่าเดิม ทีนี้จากขาไปนะครับ ที่เราทราบว่ากราฟต้นไม้ที่มี n จุดจะต้องมีเส้นเชื่อม n ลบ1เส้น แต่เดี๋ยวก่อนเราตั้งต้นจากการที่เรามีเส้นเชื่อม n ลบ1เส้น นะครับ ดังนั้นที่ผ่านมาคืออะไร ดังนั้นที่ผ่านมาก็คือ ไม่มีการลบเส้นเชื่อมออกเลยนะครับ ไม่มีการลบเส้นเชื่อมออกเลย ถ้าไม่มีการลบเส้นเชื่อมออกเลยแสดงว่า ตั้งแต่ต้นนะครับ G ไม่มีวงจึงไม่เกิดการลบเส้นเชื่อมออกเลยนะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า G เป็นกราฟเชื่อมโยงที่ ไม่มีวง นะครับ ตัวนี้เราก็ พิสูจน์ทฤษฎีบท 2.2.5 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็สังเกตว่า เราได้ characterization อีกตัวหนึ่งของกราฟต้นไม้นะครับ ก็คือว่า เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ เป็นกราฟเชื่อมโยง ที่ เส้นเชื่อมนะครับ มีจำนวนเท่ากับจุดยอดลบออกด้วย 1 ซึ่งในช่วงต่อไปนะครับเราจะนำ characterization ที่สำคัญนะครับ มาศึกษา characterization ของกราฟต้นไม้นะครับ มาศึกษาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ